โจรอ้วนเท้าเปล่าสวมกางเกงรัดรูปพกปืนบุกปล้นเซเว่นแต่เช้าตรู่ได้เงินสดไปกว่า เจ็ดพัน บาท ตำรวจเช็คกล้องเตรียมไล่ล่า เมื่อเวลา ห้านาฬิกาวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร้อยตำรวจโทนวพล กาญจนสาธิต รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี ได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุ สถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีว่าเกิดเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนบุกปล้นร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาที่ หนึ่งห้าเก้าศูนย์หนึ่งศูนย์ราชการกาญจนบุรี ถนนแม่น้ำแม่กลอง ตำบลปากแพรก เขตเทศบาลเมืองกาญจนบุรี โดยคนร้ายที่ก่อเหตุสวมเสื้อลายสก๊อต ใช้เสื้อสีขาวผูกศีรษะเพื่อปิดบังใบหน้า และนุ่งกางเกงแบบรัดรูปคล้ายผู้หญิง ไม่สวมรองเท้า หลังก่อเหตุคนร้ายได้หลบหนีเข้าไปภายในซอยที่อยู่ฝั่งตรงข้าม โดยได้เงินสดไปประมาณ เจ็ดพัน บาทเศษ หลังรับแจ้งจึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ จากนั้นพันตำรวจเอกสมเกียรติโฉมฉาย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี จึงสั่งการให้พันตำรวจโทวสินทร์พลายสิริ รองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี พันตำรวจตรีมารุตฉัตรทัน สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ พร้อมกับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจรถยนต์ และรถจักรยานยนต์ ออกติดตามหาตัวคนร้ายไปตามพื้นที่ต่างๆ ที่คาดว่าคนร้ายจะใช้เป็นเส้นทางในการหลบหนี แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่พบ สำหรับร้านสะดวกซื้อที่ถูกคนร้ายปล้นในครั้งนี้ มีพนักงานคอยให้บริการลูกค้าเป็นหญิงสองคน เบื้องต้นพนักงานทั้งสองปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลกับสื่อมวลชน โดยให้เหตุผลว่าต้องรอให้ฝ่ายกฎหมายอนุญาตเสียก่อน แต่อย่างไรก็ตามหลังเกิดเหตุ พันตำรวจโทวสินทร์พลายสิริ พร้อมพนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างการสอบปากคำ พร้อมตรวจภาพจากกล้องวงจรปิดที่ติดเอาไว้ที่บริเวณด้านหน้า และภายในเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ โดยนางสาวอารีรัตน์ฉัตรทัน พนักงานร้านเซเว่นอีเลฟเว่นให้การกับเจ้าหน้าที่ในเบื้องต้นว่า เวลาประมาณ สี่นาฬิกาห้าสิบนาที คนร้ายได้เดินเข้ามาในร้าน เมื่อมาถึงเคาน์เตอร์ คนร้ายได้ยื่นถุงพลาสติกสีขาวให้ พร้อมกับสั่งให้ตนเอาเงินสดใส่เข้าไปในถุงพลาสติกโดยในถุงพลาสติกที่คนร้ายยื่นมาให้นั้นมีอาวุธลักษณะคล้ายกับอาวุธปืนพกสั้น ด้วยความกลัวตนจึงส่งเงินให้กับคนร้ายไปจำนวน เจ็ดพันสามสิบ บาท หลังจากนั้นคนร้ายได้วิ่งหลบหนีเข้าไปภายในซอยที่อยู่ฝั่งตรงข้าม สำหรับคนร้ายที่ก่อเหตุเป็นชายอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี สูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ผิวดำแดง มีรูปร่างอ้วนท้วม โดยใช้เสื้อสีขาวคลุมใบหน้า สวมเสื้อเชิ้ตลายสก๊อตสีขาวเทา และสวมกางเกงขายาวรัดรูปสีน้ำตาล ไม่สวมใส่รองเท้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่า สำหรับซอยที่คนร้ายใช้หลบหนีนั้น เป็นซอยที่ค่อนข้างมืด เนื่องจากไม่มีไฟส่องสว่าง อีกทั้งยังสามารถหลบหนีได้หลายเส้นทาง และคาดว่าคนร้ายน่าจะจอดยานพาหนะเอาไว้ภายในซอย เมื่อก่อเหตุแล้วจึงวิ่งไปขับแล้วหลบหนีไป แต่อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่จะได้ตรวจภาพจากกล้องวงจรปิดอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง เพื่อติดตามจับกุมตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
นี่นี่เก็บภาพเก็บภาพ